เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อสุดท้ายของปรนัยแล้วนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า The figure above shows a regular hexagon with sides of length A and a square with sides of length A. If the area of hexagon is 384 square root 3 square inches, what is the area in square inches of the square? ก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยให้รูปมานะคะ hexagon ก็คือหกเหลี่ยมนั่นเอง นี่รูปหกเหลี่ยมนะคะที่เขาให้มาเนาะ แล้วเขาบอกว่า side with side of length A นะคะ ก็คือแต่ละด้านเนี่ยยาว A นั่นเอง แล้วเขาบอกว่า and a square with sides of length A นะคะ ก็คือ square เนี่ยก็คือแต่ละด้านก็ยาว A เหมือนกันเนาะ แต่ว่าทุกด้านในนี้ยาว A หมดเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่า if the area of hexagon is 384 square 3 inches นะคะ แล้ว area ของ the square เนี่ยคือเท่าไหร่เนาะ มาได้แล้วหลังจากนี้เราก็จะพบว่าโอเค รูปนี้นะคะอ๋อขอโทษนะคะ รูปนี้นะคะ area คือ 384 นะคะ root 3เนาะ แล้วอันนี้นะคะ area เท่าไหร่ อ่ะ มาคิดก่อน area ของสี่เหลี่ยมนะคะ สูตรคืออะไรคะ คือด้านคูณด้านเนาะ ก็คือด้านไหนคูณด้านไหนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันยาวเท่ากันหมด ในที่นี้ก็คือ a square ก็คือ a กำลังสองนั่นเอง เสร็จปุ๊บ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้เท่านี้ อันนี้ area เท่านี้ เขาถามว่าโอเค แล้วอันนี้แหละคือเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ ข้อนี้เนี่ยจะ ง่ายเลยนะ ถ้ารู้ สูตรนะคะ area ของ hexagon นะคะ อันนี้นี่จะบอกไว้เลยแล้วกันเนาะ แน่นอนว่าคำว่า hexa นะคะ hex นะคะ ก็คือหกเหลี่ยมนั่นเอง เขียนเลข6ไว้ให้ใหญ่ๆเลยเนาะ สูตรนะคะคือ a นะคะ ก็คือ area เนาะ เท่ากับ3 root 3ส่วน2 a square อันนี้ก็คือด้านเนาะ อันนี้ก็คือ area โอเค ทีนี้เราได้แล้วว่า a เท่ากับ3 root 3ส่วน2 a square ซึ่งเราก็รู้ว่าโอเค อันนี้คือ384 root 3เนาะ เท่ากับ3 root 3ส่วน 2a square ที่จริงเนี่ยเราจะแก้สมการเพื่อหา a ก็ได้นะคะ จะได้รู้ด้านแต่ละด้าน แต่ว่าไม่จำเป็นเนาะในเมื่อเขาให้ a square มา ตรงนี้เป็น a square แล้วเราต้องการ a square อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ มันก็จะได้คิดเลขง่ายนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ว่าโอเค 384 root 3นะคะ คูณ2ส่วน3 root 3เนาะ เราก็ย้ายเนาะ พอย้ายปุ๊บ ย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนนะคะ มา ที่รักของเรานะคะ เราตัดก่อนเนาะ ตัดนิดนึงก่อนเลยก็ได้นะคะ ก็ได้เป็น root 3 root 3ที่ตัดเนาะได้ a square เท่ากับ 384 คูณ2ส่วน3นะคะ มาเลย 384 คูณ2หาร 3 ได้ 256 นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้เนาะ เท่ากับ 256 เรียบร้อยแล้วตรงนี้ชึบ 256 นะคะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยคำตอบก็คือ 256 เลยนะคะ ง่ายๆเลย จิบๆไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะ ข้อนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็คือ พอเรารู้ area นี้ปุ๊บ รู้อันนี้นะคะ แล้วก็เอามาเข้าสูตรเลยเนาะ อันนี้คือสูตรนะคะ สูตรที่สำคัญเหมือนกันนะ ได้ไหมคะทุกคน โอเค มาดูโจทย์อีกครั้งนะ เขาบอกว่ามี show regular hexagon นะคะ with sides of length A นะคะ ก็คืออันนี้แปลว่าก็คือ hexagon เนี่ย แต่ละด้านยาว A นะคะ แล้วก็ a square with sides of length A นะคะคำว่า a กับ a เนี่ย ต่างกันเนาะ ก็คืออันนี้เป็นแบบบอกว่า a square ก็คือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้อย่าสับสนนะคะ เวลาทำเนี่ยอาจจะเจอแบบ a a หรือเปล่าหรือยังไงเปล่าค่ะ อันนี้คือด้านเนี่ยยาว A นะคะ เขาให้มาเป็นตัว A เนาะ แล้วก็เขาบอกว่า area ของ hexagon เนี่ยคือ 384 root 3นะคะ square inches นะคะ แล้ว area ของ square เนี่ยคือเท่าไหร่เนาะ เราก็จะได้ตามนี้เลยเนาะ สูตรเดิมนะคะ ถามว่าถ้าจำสูตรนี้ไม่ได้เนี่ย เวลาทำจริงทำไงนะคะ ก็เอาจริงๆแล้วก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องมานั่ง อ่ะ โอเค เรารู้แล้ว อันนี้ A อันนี้ A นะคะ เราก็ต้องมานั่งคิดแหละ อาจจะทำยังไงดี เดี๋ยวอันนี้จะลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันว่าจะทำยังไงมา สมมุติว่าอย่างนี้ดีไหมจะคิดเป็นคางหมูนะคะ สองอันนะ หรือว่าจะคิดนะคะเป็น เพราะว่าเราก็ไม่รู้อีกเนาะว่าแบบข้างในเนี่ยยาวเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องมาหา สมมุติซอยให้ถี่ๆไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเนี่ยถ้าสังเกตนะคะ ว่าเฮกซากอนเนี่ยมันใหญ่กว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย3 รูท 3 ส่วน 2เท่าเนาะซึ่งมันไม่ลงตัวนะคะทำให้มันแบบคิดยากนิดนึงเนาะเราก็ต้องมานั่งคิดเอานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มาใช้แบบ อาจจะใช้สูตร พีทาโกรัสนะคะ หรือว่าสูตรใด ๆ ก็ตามเนี่ยมาช่วยเอานะคะ ซึ่งเอาจริงๆ แบบนี้สบายกว่าเยอะนะคะ จำไปนิดๆหน่อยๆนะทุกคน สูตรพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะจำไปอีกสักสูตรหนึ่งเนาะเผื่อไว้ใช้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์เนาะเพราะว่าถ้าเรามานั่งทำอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครอยากทำเนี่ยก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เอางี้ดีกว่ามาช่วยแชร์คำตอบดีกว่าว่าหาจากส่วนไหนนะคะแล้วไวที่สุดนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ข้างใต้กันเลยนะคะ ว่า มาทำยังไงดีนะคะ คิดจากตรงไหนนะคะ แล้วมาดูว่าใครเนี่ยจะคิดวิธีไหนที่จะทำให้ได้คำตอบไวกว่ากันนะ เรามีสัญญากันแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครเนี่ยอยากคิดวิธีตรงเนี่ยมาคิดแล้วมาแข่งกันดีกว่า ยังไม่เฉลยดีกว่าว่าจะทำยังไงเนาะนี่ตรงนี้นะคะ ให้ดูเล่นๆมาค่ะ ข้อ 30 เนาะตอบ AN นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ part ต่อไปเนี่ยเป็นอัตนัยแล้วนะคะทุกคน 30 ตอบ AN ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้นี่เกือบพลาดแล้วเชียว